นี่เรามาเปลี่ยนสีรถ เก็บสีรถ มันสีดำ นะครับ อืม ทาหมดเลย เบิดพี่พี่พี่ นั่นแหละ เบิดหัวมันโหลดบ่เนี่ย มองหันเอาไว้เก็บเอาเออ
เนี่ยครับ เพิ่งเคยเห็น
แน่นอนมากเลย สุดยอดเลย
ทาตุกนาด้วย
ที่อื่นที่อื่นสีรถเขาพ่น บ้านนี้เขากิ้ง
ทาทากระตุกนาด้วยแล้ว
ลงไหล
เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ
มาแล้วพอไปถึงเสร็จปุ๊บพวกไม่ให้ต่อ
แน่นอนเลย เป็นสีเลย สวยสวยแก้ว
ทำโดยช่างแหลม
ตรงนี้ไม่ใช่เลยนี่